สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันในรายวิชาภาษาไทย ก่อนอื่นเลยจำกันได้ไหมว่าคาบที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องอะไรกันไปบ้าง ใช่แล้วเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นไป นักเรียนก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างถูกวิธีแล้วใช่ไหมคะ ใช่แล้ว วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนนักเรียนนะคะ เกี่ยวกับการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนเนี่ยครูก็มีคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งมาให้นักเรียนดู ครูขออนุญาตแชร์สไลด์นะคะ นักเรียนเห็นหน้าจอกันไหมคะ
ค่ะวันนี้มาแนะนำนะคะผลิตภัณฑ์
ถ้าใครไม่ได้ยินเสียงอะไรยังไงบอกครูได้เลยนะคะ
สำหรับสาวๆที่เคยใช้ครีมมาเยอะแล้วก็ไม่เห็นผลแล้วก็ใช้ครีมแรงมาจนแบบหน้าลอกหน้าพังหน้าบางนะจ๊ะใช้ครีมแบบมีสารแต่ว่าไม่รู้ว่าจะใช้ครีมฟื้นฟูผิวหน้าแบบไหนที่จะเหมาะกับผิวหน้าแนะนำเลยจ้านี่เลยนะคะสองตัวนี้ครีมไฮโซหน้าใสชุดนี้เลยจ้าเป็นครีมกลางวันนะคะแล้วก็สองตัวนี้นะคะทำงานร่วมกันนะคะแนะนำว่าให้ใช้ควบคู่กันเลยคนผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้คนผิวติดสารสามารถใช้ได้คนที่ไม่มีปัญหาผิวอยากหน้าขาวกระจ่างใสก็สามารถใช้ได้นะคะแล้วก็คนที่เป็นฝ้านะคะบอกเลยว่าชุดนี้นะคะช่วยเรื่องฝ้าด้วยนะคะเพราะว่าตัวนี้นะคะมีอัลฟาบูตินนะคะที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินใต้ผิวของเราทำให้ฝ้ากระจางลงอย่างรวดเร็วและตัวนี้นะคะช่วยลดสิวเพราะว่ามีสารสกัดจากใบบัวบกนะคะช่วยปลอบประโลมผิวทำให้ผิวนะคะเราลดการอักเสบของผิวนะคะนี่เลยนะคะต้องใช้ควบคู่กันนะคะเพราะตอนนี้ครีมชุดนี้ขายดีมากแล้วก็เป็นครีมสูตรเฉพาะของแบรนด์เนื้อบางเบาทาง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะผิวแน่นอนรับประกัน7วันแรกนะคะถ้าแพ้ยินดีคืนเงินใน7วันอยากให้สาวๆลองใช้ดูนะคะว่ามันดีจริงไหมนะคะแต่ว่าสำหรับผิวนกเองนะคะนกใช้มาแล้ว6ปีนะคะก็ผิวเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนยังไงก็ฝากด้วยนะคะครีมไฮโซลามารีค่ะ
นักเรียนเราก็ได้ดูคลิปกันจบไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่าคลิปที่ครูนำมาเนี่ยมันเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรคะ ขายครีมรีวิวครีมทาหน้าใช่ มันเป็นคลิปเกี่ยวกับการรีวิวครีมทาหน้าขายครีมนั่นเองค่ะแล้วนักเรียนเนี่ยจากที่นักเรียนได้ดูคลิปไปนักเรียนมีความเชื่อถือกับสินค้านี้มากน้อยแค่ไหนคะมีใครเชื่อไหม แล้วมีใครไม่เชื่อไหมคะ แล้วไม่เชื่อเนี่ยไม่เชื่อเพราะอะไรคะไหนนักเรียนลองบอกคุณสิ ไม่รู้ว่าเขาใช้จริงหรือเปล่าใช่ไหม จะเชื่อหรือไม่เชื่อนะคะ ทางนี้นะคะ ก็จะอยู่กับ วิจารณญาณของนักเรียนด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเชื่อหรือว่าไม่เชื่อสิ่งที่เราดูไปเนี่ย เราก็จะต้องแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นให้ได้ก่อน และก็มีใครรู้มั่งว่าข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นเนี่ยคืออะไร ไม่รู้ใช่ไหมคะ และมีใครทราบไหมว่าข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นเนี่ยมันต่างกันยังไง ยังไม่ทราบใช่ไหม วันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปเรียนรู้ว่าข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นเนี่ยคืออะไร ครูก็จะให้นักเรียนนะคะ แบ่งกลุ่มทั้งหมด 5 กลุ่ม โดยครูจะให้เวลา 2 นาที นักเรียนจับกลุ่มกันเองได้ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะ ครูจะให้เวลาจับกลุ่ม 2 นาทีนะคะ นักเรียนทุกคนเริ่มจับกลุ่มได้เลยค่ะ ค่ะ นักเรียนทุกคนก็แบ่งกลุ่มกันครบเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ครูก็จะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาแล้วนะ ครูขออนุญาต share screen นะคะ นักเรียนเห็นสไลด์ครูกันไหมคะ ถ้าใครไม่เห็นยังไงบอกครูได้นะคะ ค่ะ อย่างที่ครูบอกไว้เมื่อต้นคาบนะคะว่าวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นกัน วันนี้นะคะ ครูก็จะพาไปทำความรู้จักกับ ข้อเท็จจริงคืออะไร ข้อคิดเห็นคืออะไร และมันมีลักษณะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ ข้อเท็จจริงนะคะ ข้อเท็จจริงก็คือหมายถึงข้อความหรือว่าเหตุการณ์ที่มีความเป็นมาหรือว่าเป็นอยู่ตามจริงแล้ว และข้อความเหล่านั้นนะคะ ก็จะต้องวินิจฉัยว่าเป็นจริงค่ะ ข้อคิดเห็นก็จะหมายถึงความเห็น ความคิดเห็น หรือว่าความรู้สึกนึกคิดของผู้ส่งสารที่สอดแทรกอยู่ในเนื้อหานั้นๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าลักษณะของข้อเท็จจริงเนี่ยมีอะไรบ้าง ลักษณะของข้อเท็จจริงนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ลักษณะนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูลักษณะแรกกันนะคะ ลักษณะที่1นะคะ ก็คือมีความเป็นไปได้ ลักษณะที่2มีความสมจริง ลักษณะที่3มีหลักฐานที่น่าเชื่อถือได้ค่ะ และลักษณะที่4ลักษณะสุดท้ายนะคะ ก็คือมีความสมเหตุสมผล ทั้งหมดที่ครูพูดมาเนี่ยก็คือลักษณะของข้อเท็จจริงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูลักษณะของข้อคิดเห็นกันต่อเลยเนาะ ลักษณะของข้อคิดเห็นนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ลักษณะเหมือนกัน ลักษณะที่1นะคะก็คือเป็นข้อความที่แสดงความรู้สึก ลักษณะที่2นะคะ เป็นข้อความที่แสดงเกี่ยวกับการคาดคะเน ลักษณะที่3เป็นข้อความที่แสดงเกี่ยวกับการเปรียบเทียบหรือว่าอุปมาอุปไมยค่ะ ลักษณะที่4นะคะ ก็คือเป็นข้อความที่ เป็นข้อเสนอแนะ หรือว่าเป็นความคิดของตัวเราของผู้พูดหรือว่าของผู้เขียนนั่นเองค่ะ เราก็มาดูตัวอย่างข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น เดี๋ยวเรามาเริ่มตัวอย่างจากข้อเท็จจริงกันก่อนเลยนะคะ ข้อเท็จจริงครูก็ เอาตัวอย่างมาด้วยกัน2ตัวอย่าง ประโยคแรกนะคะ ดวงตาเป็นอวัยวะที่ทำให้มองเห็น ประโยคนี้นะคะที่เป็นข้อเท็จจริงได้ก็คือมันพิสูจน์ได้ด้วยหลักวิชาการ แล้วก็มีหลักฐานยืนยัน นะคะ แล้วก็มีความเป็นไปได้ตาของเราก็มองเห็นได้จริงๆ อันนี้ก็เลยประโยคนี้ก็เลยเป็นข้อเท็จจริงค่ะ ประโยคที่2นะคะ ทุกคนหนีไม่พ้นความตาย ประโยคนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงเหมือนกันค่ะ ก็คือมันพิสูจน์ได้จากประสบการณ์ เดี๋ยวเรามาดู ตัวอย่างของข้อคิดเห็นที่ครูนำมากันดีกว่านะคะ ประโยคแรกที่ครูนำมาก็คือ คนเรียนเก่งย่อมประสบผลสำเร็จในชีวิตเสมอ อันนี้ที่เป็นข้อคิดเห็นได้ก็คือแบบมันไม่มีข้อยืนยันนะคะว่าคนเรียนเก่งจะต้องประสบความสำเร็จในชีวิตเสมอไป บางคนเรียนไม่เก่งก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ก็มีเหมือนกันค่ะ ก็เลยทำให้ประโยคนี้นะคะ เป็นข้อคิดเห็นนั่นเองค่ะ ประโยคที่2นะคะ คนที่เชื่อถือโชคลาง เชื่อว่าแมวเนี่ยเป็นสัตว์ลึกลับ ที่ประโยคนี้เป็นข้อคิดเห็นนะคะ ก็คือมันเป็นเกี่ยวกับความเชื่อมันพิสูจน์ไม่ได้ ก็เลยเป็นข้อคิดเห็นเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล มากกว่า นักเรียนทุกคนก็ได้รู้กันไปแล้วนะคะ ว่าข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็นมีความหมายว่าอะไร และมันมีลักษณะเป็นยังไง นักเรียนแต่ละกลุ่มได้รับกระดาษที่ครูแจกให้กันหรือยังคะ ได้รับกันแล้วใช่ไหมคะ ครูก็อยากจะให้นักเรียนทุกกลุ่มนะคะ แล้วก็ภายในกลุ่มเนี่ยช่วยกันระดมความคิดนะคะ สรุป ข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น ว่าข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นเนี่ยมันมีลักษณะยังไง มันหมายความว่าอะไร และมันมีวิธีการแยกยังไง ว่าอันไหนเป็นข้อเท็จจริง อันไหนเป็นข้อคิดเห็น แล้วครูก็อยากให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ ช่วยกันยก ตัวอย่างของข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นมาสักอย่างละหนึ่งประโยค แต่ประโยคที่นักเรียนยกตัวอย่างนะคะ จะต้องเป็นประโยคที่ต่างจากที่ครูสอนไปโอเคไหมคะ แต่ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็ถามครูได้ตลอดเลยนะ ตรงนี้นะคะครูก็จะให้เวลาทำทั้งหมด 5 นาที แต่ถ้าใครทำไม่ทันหรือว่ายังไม่เสร็จนะคะ บอกครูได้นะคะ ครูขออนุญาต stop share ก่อนนะคะ ค่ะ ถ้าใครสงสัยนะคะ ถามครูได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็นักเรียนก็ลงมือทำได้เลยค่ะ นักเรียนทุกคนทำกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนแต่ละกลุ่มทำกันเสร็จแล้วใช่ไหมเอ่ย มาค่ะ ต่อไป แต่เดี๋ยวครูขออนุญาต share screen ก่อนนะคะ ค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะที่เราจะทำก็คือ อ่านคิดพิจารณา ครูก็อยากให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ ส่งตัวแทนออกมารับใบงานที่ครูค่ะ แต่ละกลุ่มได้ใบงานกันไปแล้วใช่ไหมคะ ได้ไปแล้วใช่ไหม ครูก็จะอธิบายให้ฟังนะคะ ว่าใบงานนี้นะคะ ก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยพิจารณาข้อความที่ครูกำหนดในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น ว่าประโยคไหนเป็นข้อเท็จจริง ประโยคไหนเป็นข้อคิดเห็น แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ แยกเอาไปใส่ตรงกล่องข้างล่างที่ครูทำไว้ แค่นี้ทำได้ไหมคะ อันนี้นะคะครูจะให้เวลาเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่านักเรียนจะต้องอ่านคิดวิเคราะห์ ครูจะให้เวลาประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ถ้ากลุ่มไหนเสร็จก่อนก็รอเพื่อน ถ้ากลุ่มไหนยังไม่เสร็จก็ค่อยๆทำนะคะ ไม่ต้องรีบครูมีเวลาให้เนาะ เดี๋ยวตอนนี้นักเรียนก็เริ่มทำกันได้เลยนะคะ นักเรียนแต่ละกลุ่มทำกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเนาะ ครูก็อยากจะถามนักเรียนแต่ละกลุ่มว่า นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยมีวิธีการแยกลักษณะข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากเรื่องที่นักเรียนอ่านเนี่ยยังไงบ้าง ไหนครูขอกลุ่มที่สองลองตอบให้ครูฟังหน่อยสิคะ เป็นประโยคที่มีความน่าเชื่อถือเนาะ มีหลักฐานที่น่าเชื่อถือได้ แล้วก็ทำไมมีความสมเหตุสมผล และครูก็อยากทราบว่านักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยมีวิธีการแยกลักษณะของข้อคิดเห็นจากเรื่องที่อ่านอย่างไรบ้าง ครูขอกลุ่มหนึ่งไหนตอบให้ครูฟังหน่อยสิคะ ใช่แล้วเป็นข้อความที่เป็นประโยคหรือข้อเสนอแนะ ที่เป็นการแสดงความคิดเห็นใช่ไหม ถูกต้องค่ะ นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ ก็ ตอบคำถามครูถูกหมดเลย ครูก็อยากจะรู้ว่านักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยแยกประโยคไหนไปใส่ตรงไหนบ้าง ครูก็อยากจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ ส่งตัวแทนออกมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ฟัง งั้นครูขอเริ่มที่กลุ่มแรกเลยเนาะ เดี๋ยวครูขออนุญาต stop share ก่อนนะคะ นักเรียนแต่ละกลุ่มก็ได้นำเสนองานครบกันทุกกลุ่มแล้วใช่ไหมคะ ช่วงสุดท้ายนี้ครูก็อยากจะถามนักเรียนว่าวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรกันไปบ้าง ไหนใครตอบครูได้บ้าง การแยกแยะข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นใช่ถูกต้อง และนักเรียนก็ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าความหมายของข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นเนี่ยคืออะไร ทราบแล้ว แล้วนักเรียนรู้ยังว่าข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นเนี่ยต่างกันยังไง ไหนใครช่วยอธิบายให้ครูฟังหน่อยสิว่ามันต่างกันยังไง ทำไมคะข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงก็คือข้อความที่แสดงเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็ทำไมมีหลักฐานที่น่าเชื่อถือได้ และส่วนข้อความคิดเห็นนะคะ ก็เป็นข้อความที่แสดงความรู้สึกนึกคิดของคนใดคนหนึ่งใช่ไหม ซึ่งเราอาจจะเห็นด้วยก็ได้หรือว่าอาจไม่เห็นด้วยก็ได้ ถูกต้องเก่งมากๆค่ะ แล้วนักเรียนลองยกตัวอย่างลักษณะของข้อเท็จจริงให้ครูฟังได้ไหมว่ามันมีลักษณะยังไงบ้าง มีหลักฐานที่น่าเชื่อถือได้ มีความเป็นไปได้ สมเหตุสมผล เก่งมากๆ และสุดท้ายแล้วครูก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยยกตัวอย่าง ลักษณะของข้อคิดเห็นให้ครูสักสองประโยคซิว่ามันมีอะไรบ้าง เป็นข้อความที่ แสดงความรู้สึก เป็นข้อความที่เสนอแนะ มีหลักฐานน่าเชื่อถือได้ไหม ไม่มีหลักฐานที่น่าเชื่อถือก็เลยจะเป็นข้อคิดเห็นนะ วันนี้นะคะ นักเรียนทุกคนก็ตั้งใจเรียนของครูมากๆ ครูก็หวังว่าสิ่งที่ครูสอนไปในวันนี้นะคะ นักเรียนจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือว่านำไปใช้เป็นนำไปต่อยอดในบทเรียนถัดๆไปได้นะคะ ถ้านอกจากนี้นะคะ ใครมีข้อสงสัยที่อยากจะถามครูเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็ถามครูได้ตลอดเลยนะคะ วันนี้ครูก็ขอจบคาบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คาบหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ